สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านที่ติดตามณภัทรใน Tradaholic by Nabhat นะคะ วันนี้เราพบกันเป็นตอนที่ 30 แล้วค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ วันนี้ณภัทรนั่งอยู่ในร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะโยงเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับการลงทุนในอนุพันธ์ในเมืองไทยทำอย่างไรดีนะคะ หลายท่านเคยสงสัยไหมคะ หรือเคยได้ยินไหม เพราะว่าณภัทรเนี่ยเคยได้ยินนักลงทุนบางท่านพูดกับณภัทรว่า ไม่อยากเทรดฟิวเจอร์เพราะกลัว แต่อยากศึกษา TFEX อยากเทรด TFEX มากกว่า ฟังแล้วงงไหมคะสำหรับณภัทรแล้วงงมากเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยฟิวเจอร์คือสินค้าค่ะ คือตราสารอนุพันธ์ประเภทหนึ่งนะคะ นั่นคือการตกลงทำสัญญากันไว้ล่วงหน้า เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ในขณะที่ TFEX นั้นมีตัวย่อว่า Thailand Future Exchange นั่นเอง คือตลาดสัญญา ซื้อขายล่วงหน้าค่ะ มันเหมือนกับท่านนั่งอยู่ในร้านกาแฟแบบนี้ หรือจะเดินไปร้านกาแฟ แล้วท่านบอกว่า อ๋อไม่กินกาแฟหรอก ไม่ซื้อกาแฟหรอก จะซื้อร้านกาแฟ เช่นเดียวกันเลยค่ะ จริงๆแล้วเราซื้อขายตัว Product ค่ะ คือตัว Future เพราะฉะนั้นท่านอยากศึกษาอยากทำความเข้าใจ TFEX นั่นคือท่านกำลังเรียนรู้และทำความเข้าใจการลงทุนหรือการใช้เครื่องมือลงทุนที่เรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือ Future นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะคะ ระหว่าง Future กับ TFEX TFEX นั้นเปรียบเหมือนสถานที่เหมือนร้านกาแฟอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ตัว Future นั้นคือสินค้าค่ะ เหมือนเราซื้อกาแฟในร้านกาแฟไงคะ วันนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า Tradaholic by Nabhat และติดตามใน YouTube แล้วก็ facebook.com/nabhat.b ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ